สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ กับโครงการออนสิริน 11 ค่ะ โครงการนี้นะคะตั้งอยู่บนถนนเชียงใหม่พร้าวตำบลหนองหานอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองค่ะ โครงการแห่งนี้นะคะเป็นโครงการอีกหนึ่งทำเลทองค่ะ และก็เรียกว่าเป็นโครงการที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครันเลย เข้าออกด้วยระบบคีย์การ์ดค่ะ มีรปภ.ดูแลตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ และบ้านที่โบจะพาไปชมกันนี้นะคะ เป็นบ้านเดี่ยวขนาด 2 ชั้น เป็นบ้านหลังหัวมุมพื้นที่ค่อนข้างกว้างเลยค่ะ ส่วนในบ้านจะน่าอยู่ขนาดไหน ตามเข้าไปชมใน EP นี้กันเลยค่ะ เข้ามาชมในบ้านกันดีกว่าค่ะคุณผู้ชม บ้านหลังที่โบจะพามาชมกันวันนี้นะคะ เป็นบ้านเดี่ยวขนาด 2 ชั้นด้วยกันค่ะ มี 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำค่ะ 1 ห้องครัว และที่สำคัญบ้านนี้เป็นบ้านหลังหัวมุมนะคะ เพราะฉะนั้นพื้นที่ด้านข้างของตัวบ้านค่อนข้างกว้างเลยค่ะ บ้านนี้อยู่บ้านเลขที่ 188/9 ค่ะ ขนาดพื้นที่บ้านนะคะอยู่ที่ 65 ตารางวาค่ะ เข้ามาจากบริเวณด้านหน้าของตัวบ้านจะเจอกับที่จอดรถนะคะ สามารถจอดรถยนต์ได้ถึง 2 คันด้วยกันค่ะ ส่วนบริเวณด้านหน้าของตัวบ้านก็สามารถจอดรถยนต์เพิ่มเติมได้นะคะ เพราะว่าเป็นบ้านหลังหัวมุมนั่นเองค่ะ เข้ามาด้านในตัวบ้านนะคะ อย่างที่โบยืนอยู่ตรงนี้ค่ะ พื้นที่ว่างๆตรงนี้เป็นพื้นที่ห้องโถงของส่วนกลางของบ้านนั่นเองค่ะ ตรงนี้คุณสามารถนะคะทำเป็นมุมรับแขกได้เลย และที่สำคัญค่ะ บ้านนี้เป็นบ้านหลังหัวมุมแล้วก็เป็นบ้านเดี่ยวด้วย เพราะฉะนั้นเขาจะมีหน้าต่าง แล้วก็มีประตูเชื่อมออกด้านข้างของตัวบ้าน แล้วก็ด้านหลังของตัวบ้านได้ด้วยค่ะ สามารถเปิดระบายอากาศได้อย่างดีเลย ใครที่ได้บ้านหลังนี้ไปนะคะ เหมาะมากๆเลยค่ะ จะทำเป็นมุมสวนด้านข้างของตัวบ้าน หรือว่านะคะแอบบอกนิดนึงว่าวิวดีแบบนี้ จะทำเป็นสระว่ายน้ำเล็กๆสำหรับน้องๆหนูๆก็ได้เหมือนกันค่ะลึกเข้าไปด้านในของตัวบ้านนะคะ แต่ยังอยู่ในบริเวณด้านโถงของตัวบ้านอยู่ค่ะ ตรงนี้นะคะคุณสามารถวางเป็นโต๊ะรับประทานอาหารได้เลยค่ะ หรือว่าใครนะคะจะวางทำเป็นชุดครัวแบบฝรั่งนะคะ เอาไว้เตรียมอาหารด้านในบ้านตรงนี้ก็ยังมีพื้นที่แบบกว้างๆเหลือๆเลยค่ะ ทีนี้เดี๋ยวโบจะพาคุณผู้ชมไปดูห้องครัวด้านในกันบ้างดีกว่า ตามไปชมกันค่ะ และสำหรับโซนนี้ค่ะคุณผู้ชม ตรงนี้ก็คือห้องครัวนะคะ ซึ่งเรามีการต่อเติมแล้วก็ built-in ไว้ให้บางส่วนแล้วค่ะ แต่ว่าคุณผู้ชมนะคะ ถ้าชอบบ้านหลังนี้สามารถ built-in หรือว่าต่อเติมเพิ่มเติมได้เลย เขายังมีพื้นที่แบบเหลือๆนะคะ ที่ยังสามารถ built-in ได้ค่ะ และที่สำคัญเลยค่ะ ห้องนี้มีประตูเชื่อมต่อไปด้านหลังของตัวบ้านด้วย เปิดระบายอากาศในขณะทำอาหารก็ได้ หรือว่าใครจะต่อเติมด้านหลังของตัวบ้านนะคะ จะทำเป็นครัวไทยอยู่นอกบ้านก็ได้เหมือนกันค่ะ ส่วนชั้นหนึ่งตรงนี้นะคะ ยังมีอีกหนึ่งห้องน้ำด้วยกันค่ะ ห้องน้ำชั้นล่างนี้นะคะ เรามีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันเลยค่ะ และเดี๋ยวตามโบขึ้นไปชมชั้น 2 ห้องนอนกันต่อดีกว่าค่ะ ขึ้นมาที่ชั้น 2 ของตัวบ้านนะคะคุณผู้ชม ชั้น 2 นี้จะมีทั้งหมด 3 ห้องนอนค่ะ และมีห้องน้ำอีก 2 ห้องด้วยกันค่ะ เริ่มต้นที่ห้องนอนใหญ่กันก่อนเลยค่ะ ห้องนอนใหญ่นี้นะคะ พื้นที่กว้างมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ และที่สำคัญค่ะ เขามีมุมที่คุณสามารถ built in นะคะ เป็น walk in closet ก็ได้ และก็ยังมีห้องน้ำในตัว ซึ่งเรามีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันเลยค่ะ ส่วนห้องนี้ค่ะจะเป็นห้องนอนที่ 2 นะคะ ห้องนอนที่ 2 จะอยู่ในฝั่งด้านหน้าของตัวบ้านค่ะ ติดกับห้องนอนใหญ่เลย ห้องนอนที่ 2 นี้นะคะ จะมีประตูเชื่อมต่อกับประตูห้องน้ำค่ะ ที่เป็นห้องน้ำส่วนกลางของชั้น 2 ด้วย ห้องนอนนี้ก็กว้างเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมค่ะ สามารถวางเตียงแบบไซส์ขนาด 6 ฟุตได้ และที่สำคัญค่ะ ภายในห้องนี้ดูโปร่งแล้วก็โล่งมากๆเลย เพราะว่าเขามีหน้าต่างที่เป็นกระจกใสบานใหญ่ๆค่ะ เอาไว้ให้คุณเนี่ยสามารถรับแสงและก็ลมธรรมชาติได้อีกด้วยค่ะ และปิดท้ายกันที่ห้องนี้ค่ะคุณผู้ชม ห้องนี้เป็นห้องนอนที่ 3 นะคะ หรือว่าห้องนอนเล็ก แต่ว่าห้องไม่ได้เล็กเลยค่ะ สามารถวางเตียงแบบไซส์ขนาด 5 ฟุตได้ หรือว่าใครจะทำห้องนี้เป็นห้องพระนะคะ ก็เหมาะสมมากๆเลย เพราะว่าด้านหลังของตัวบ้านค่อนข้างเงียบสงบเลยค่ะทำเป็นห้องนอนน้องๆหนูๆหรือว่าจะทำเป็นห้องทำงานก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ห้องนี้มีความพิเศษนิดนึงนะคะ เพราะว่าเป็นบ้านหลังหัวมุมใช่ไหมคะ ห้องนี้ก็จะอยู่ด้านหลังของตัวบ้านค่ะ คุณจะได้บรรยากาศดีๆ แล้วก็เปิดหน้าต่างได้ถึง 2 มุมของตัวบ้านด้วยอีกด้วยค่ะ ส่วนชั้น 2 นี้นะคะยังมีอีกหนึ่งห้องน้ำด้วยกันค่ะ ที่เป็นห้องน้ำของส่วนกลางตรงนี้นะคะ แต่ว่าที่โบบอกไปเมื่อสักครู่ค่ะว่าห้องน้ำนี้เขาจะมีประตูเชื่อมต่อไปห้องนอนที่ 2 ได้อีกด้วยค่ะ ซึ่งเรามีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันและแยกพื้นที่ส่วนเปียกส่วนแห้งของการใช้งานห้องน้ำให้ด้วยค่ะ
ในส่วนของการเดินทางไปยังโครงการบ้านเดี่ยวออนสิริน 11 เชียงใหม่ โดยเริ่มต้นจากทางคู่ขนานถนนสายอำเภอแม่ริม เชียงใหม่ลำปาง แล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลข 1001 ขับตรงต่อไปตามทางประมาณ 10 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้าย ขับตรงต่อไปอีก 200 เมตร โครงการจะอยู่ทางด้านหน้าครับ
และที่นี่ค่ะกับโครงการอสิริน 11 ค่ะ ถูกใจคุณผู้ชมกันบ้างไหมคะสำหรับท่านไหนที่กำลังมองหาโครงการบ้านเดี่ยวในจังหวัดเชียงใหม่ค่ะโบฝากที่นี่ไว้ด้วยให้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกกับทุกท่านนะคะ ซึ่งโครงการนี้ค่ะเรียกว่าตอบโจทย์ให้ทั้งเรื่องของการเดินทางนะคะ แล้วก็ยังเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกในโครงการที่ครบจริง ๆ ค่ะ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ผ่านช่องทาง Facebook Fanpage J Asset Management ค่ะ หรือที่ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ และเรายังมีบริการให้คำปรึกษาและยื่นสินเชื่อให้กับทุกท่านฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายอีกด้วยนะคะ ส่วนครั้งหน้านะคะ เดี๋ยวโบจะพาไปชมบ้านหรือว่าคอนโดมิเนียมที่ไหนติดตามกันได้ค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สามารถติดตามทรัพย์ทั้งหมดของเราได้ที่ Facebook Fanpage J Asset Management และช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management.